ส่ำบ้านส่ำเมืองกว่านี้แหละ แต่ว่าบ่คือบ่แสวงคือ
<laughs> อ้ายแสวงเฮ็ดแนวใด
ไปไปแสวงเพิ่นก็ต้องแบบขึ้นคะดองให้เลาถ้าเลากลับมาซี้นะ
เอาถ้าอ้ายแสวงกลับมาก็สินั่นอยู่บ่คือเก่าบ่
ถ้าว่าได้คะดองที่เว้าตกลงไปก็จั่งสิเอา บ่ซั้นก็บ่เอา
เท่าไหร่ค่าดองนะ
สปาแสวงคนเดียวนี่ก็ อันหกหมื่น อันแสน สองแสนนี่แหละ
บ่สองแสนบ่
หรือสองแสนบาท
บ่สองแสนบาทบ่ได้มีคำบ่
มีคำสองบาท
ป้าโธ่คำสองบาทนี่ก็มันตกอยู่หกสิบล้าน
เด้อ สปาแสวงคนเดียว
อันถ้าว่าถ้าว่าผู้อื่นได้จ้ะสิเอาแพงเช่นนั้นอยู่บ่
ก็ส่ำบ้านส่ำเมืองคือเคยหั้นแหละ
เท่าไหร่สามบ้านสามเมือง
ก็คือบ้านเราคะดองส่ำหยังส่ำนั้นหั้นแหละ
ยังมักยังหักเราอยู่บ่อ้ายแสวง
มื้อนี้ก็ย้าแล้ว
อ้าวอย่าบัดเรากลับมาอีกคือว่าสิเอ็นสิเอาจ้ะ
ถ้ากลับมาบ่ได้เงินคะดองคำที่ที่เว้าไว้ก็เอาซี้นะ
โอ
ถ้าบ่ส่ำนั้น้ก็บ่เอา
<laughs> สบายสบายเนาะน้องแอนนานี่โอ้ได้ก็เอาบ่ได้ก็อย่านะอันนี้
บ่ได้ส่ำนั้นน่ะก็บ่เอา
โอ้ถามว่าผู้บ่าวอันสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสู่คนเนาะกับพ่อพ่อกับสว่างอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อพ่อกับสว่างตอนนี้เนาะก็อยู่หม่องเฮือดเอื้อยน้องแอนนาเนาะมาซื้อยาฆ่าปวกพี่น้องพอดีเห็นน้องแอนนาเพิ่นมานั่งดินโทรศัพท์อยู่นี่เนาะที่สว่างสิพาพ่อแม่พี่น้องไปดินน้ำน้องแอนนาก่อนเนาะคือได้ยินข่าวว่าหนุ่มไทยสิมาหาเพิ่นอีกว่าซั่นแต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นผู้เก่าหรือว่าผู้ใหม่เนาะป้าดผู้สาวเพิ่นบ่ได้ไปหาเฮ็ดหาไม้บ่มื้อนี้สบายดีเด้อ
สบายดี
เจ็บคอบ่คือเสียงคอยฮะ
ก็เจ็บคอแหน่น้อยหนึ่ง
เป็นหยังตากฝนบ่
ตากฝนว่าแต่นาเมื่อวานตาก
เออเมื่อวานนี้จะไปนาบ่
แม่
หาเห็ดปวกติ
โดย
ได้บ่ล่ะ
ดอกเดียว
ดอกเดียว <laughs> มันเบิดแต่บ่
จักแหล้วไปหาได้ดอกเดียว
เบิดปานมาเลย หน่อไม้ได้ซะได้บ่หน่อไม้
หน่อไม้บ่ได้หาเมื่อวานไปไปหาเห็ดเก็บว่าผักขอนแคนมาเลย
ผักหยัง
ผักขอนแคน
เออยามนี้ก็มีบ่
ก็มี
ยังงามเลยเนาะ
โดย
ผักขอนแคนไว้สั่นพี่น้องเอ้ยแกงแซ่บไปแกงใส่ยะนางข้าวเบื่อเนาะ
โดย
มื้อนี้อยู่เฮือนมื้อนี้ติ
มื้อนี้อยู่เรือนว่าสิ ว่ากี้ว่าสิไป
เออว่าดังกว่านี้แน่นะ <laughs> ยัดว่าผู้บ่าวบ่ได้ยิน <laughs> คือว่าผู้บ่าวสิมาหาอีกฉันบ่
เพิ่นว่าวิทย์อัน อิหยังว่าบุญเดือนสามบ่
ป๊าดโธ่วิทย์บุญเดือนสาม แม่นบ่น้องแอนนาบ่แม่นออกพรรษาบ่
ให้มันวิทย์ ให้วิทย์ มานั่นแหละ
บุญเดือนสามก็พุ่นแล้วเดือนสามออกไม้สามค่ำพุ่นแล้วปีนี้หน้าพุ่นแล้ว
ออกพรรษาวิทย์เพิ่นออกพรรษาแล้วเพิ่นจั่งสิลงมา
เพิ่นอยู่ไสอะนะ
เพิ่นย้ายมาอยู่แถวไทยเรานี่ เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ไทยเพิ่นอยู่ไทยแล้วมาอยู่นำเพิ่น
เออบ่แม่นบ่แม่นอันว่าบ่าวแสวงบ่คนใหม่บ่
บ่แม่น คนใหม่
อืม เพิ่นเป็นหยังน้องแอนนาเพิ่นคือจังว่าถ้าวิทย์ออกพรรษาถ้าออกพรรษาจังมา
เพราะว่าวิทย์ออกพรรษาก่อนจั่งซี้นะอันนี้เป็นเข้าพรรษา
ตอนนี้เพิ่นเข้าพรรษา
โดย
เข้าพรรษาได้นอนบ้านคนบ้านอื่นบ่ได้เนาะ
เพราะว่าแบบมันเขาคือคือว่าอันออกพรรษาขอหยังบ่ได้ซี้นะ
ขอหยังนะ
เอ้ามันมันต้องมีวิทย์บุญออกพรรษาจั่งซี้
เออคือว่า <laughs> เดี๋ยวคนได้ยินแต่ว่าผู้เป็นพระได้แบบแบบว่าเข้าพรรษาได้ไปนอนอยู่บ้านคนบ่ได้
คือต้องให้วิทย์บุญออกพรรษาก่อนแบบอันขอออกพรรษาแบบมันคือหยังแต่เพิ่นเว้าบ่รู้คือกัน
เออ เออเพิ่นจำศีลจำหยังได้เพิ่นมานอนบ้านคนบ่ได้เนาะฉันก็
เพิ่นบ่ได้จำศีลดอกเพิ่นก็ขายของ
อันนี้สว่างก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ย หือ
เพิ่นไปส่งของอยู่ในอันแบบคือไปส่งของคน
ไปส่งของไปทำงานส่งของบ่
โดย
คุยกับเพิ่นได้จักมื้อแล้วนี่
สองมื้อนี่แหละ
สองมื้อนี่ก็มักคิดมักเพิ่นอยู่บ่เลย
ก็ คุยกันคบดูใจกันไปก่อนเลยจั่งซี้นะ
อืม
จนฮอด
ก็
วิทย์ออกพรรษา เลยคบดูใจ
<laughs> คบดูใจกันไปก่อนชองชามมื้อเลยอย่าให้นำอย่าเฝ้าให้นำได้เฮ้ย ให้ดูใจกันไปก่อนแต่เพิ่นเบื่อปะก็อย่าให้เด้อคันเพิ่นมา
ก็บ่รู้แหละ
ฮะ
<laughs>
เห็นว่าแต่หนุ่มแสวงบ้าน น่ะรู้จักกันสามมื้อบ่คือคือว่าสี่มื้อ
สี่มื้อเพิ่นมาบอกลา
เอออันนั้นแหละให้จนตาบวมโอ้ยขนาดสี่มื้อเด้สี่ปีสี่เดือนจักสิส่ำใดเด้นี่ เพิ่นก็ได้น้องแอนนานี่ฮักจริงได้ ถ้าว่าเพิ่น สิมาขอน้องแอนนาได้น้องแอนนาสิตกลงอยู่บ่
ก็ตกลงอยู่ แต่ต้องดูใจกัน ออกพรรษาเพิ่นจั่งว่าสิมาขออยู่
อืม ถ้าเพิ่นเปลี่ยนใจอย่าให้เด้อ เห็นบ่
ก็
<laughs>
รู้แหละ ว่ามันสิห้ามน้ำตาได้บ่
เออ เออ โอ้ยสิห้ามน้ำตาได้บ่เพิ่นว่าเนาะ โอ้ยหยอกน้องแอนนาพี่น้องเอ้ย โทรมาหาอยู่บ่มื้อนี้
เพิ่นก็โทรมาคุยกันหน่อยหนึ่งก็ได้ปิดโทรกันคุยระยะหนึ่งก็เลยว่างแล้วไปอั่นส่งของเลาหั้นนะ
แล้วเคยมีลูกมีเมียมาก่อนอยู่บ่
เลาก็ว่าเคยมีอยู่หากเลิกกันไปเป็นปีแล้ว
อืม เพิ่นมีลูกจักคนนะ
ประมาณคนเดียวนี่แหละเพิ่นเว้าได้ยินแต่เพิ่นสอนให้ฟังแต่สองคนบ่คือคนเดียวบ่จักนำเพิ่น
อืม เอ้าคิดว่าสิมาอันว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่นะออกพรรษาพุ่นซะเนาะ
โดย
เพิ่นติดต่อมาทางใดมาทาง YouTube บ่คือว่าอันทางอันว่าเจ้าเอง
ลองติดต่อทาง YouTube
ไผพามา อันไผติดต่อให้นะ
ก็ลุงลุงจันทร์
ติดต่อให้เจ้าก็ขึ้นมักโลดติน้องแอนนา
ก็เว้ากับเว้าว่าเขาเว้ากันก็วิดออกพรรษาคบกันวิดออกพรรษาวิดก่อน จึงมาคบดูดูใจกันไปก่อนซี้นะ
แต่แต่ว่าบ่ได้ขึ้นมักเพิ่นดูใจกันไปก่อน
โดย
เออ
ดูใจกันไปวิดออกพรรษาก็เพิ่นว่าเพิ่นสิมาลุกมาขออยู่
เว้าเว้าเท่าใดแหละค่าสินสอด
เรื่องสินสอดยังบ่ได้เว้าเพิ่นก็สิมาถามพ่อถามแม่ซี้นะ
อืม
ก็แบบส่ำบ้านส่ำเมืองกว่านี้แหละแต่ว่าบ่บ่คือบ่แสวงคือ
<laughs> อ้ายจะแวงเฮ็ดแนวใด
อืมไปไปแสวงเพิ่นก็ต้องแบบขึ้นคะดองให้เลาถ้าเลากลับมาซี้นะ
เอาถ้าอ้ายแสวงกลับมาก็สินั่นอยู่บ่คือเก่าบ่
ถ้าว่าได้คะดองที่เว้าตกลงไปก็จั่งสิเอา บ่ซั้นก็บ่เอา
เท่าไหร่ค่าดองนะ
สปาแสวงคนเดียวนี่ก็อันหกหมื่นอันแสนสองแสนนี่แหละ
บ่สองแสนบ่
หรือสองแสนบาท
บ่สองแสนบาทบ่ได้มีคำบ่
มีคำสองบาท
ป๊าโธ่คำสองบาทนี่ก็มันตกอยู่หกสิบล้าน
เด้อสปาแสวงคนเดียว
อันถ้าว่าถ้าว่าผู้อื่นได้จ้ะสิเอาแพงส่ำนั้นอยู่บ่
ก็ส่ำบ้านส่ำเมือง
ยังมักยังฮักเราอยู่บ่อ้ายแสวง
มื้อนี้ก็ย้าแล้ว
อ้าวอย่าบัดเรากลับมาอีกคือว่าสิอั่นสิเอาจ้ะ
ถ้ากลับมาบ่ได้เงินค่าดองคำที่ที่เว้าไว้ก็เอาซี้นะ
โอ
ถ้าบ่ส่ำนั้น้ก็บ่เอา
<laughs> สบายสบายเนาะน้องแอนนานี่โอ้ได้ก็เอาบ่ได้ก็อย่านะอันนี้
บ่ได้ส่ำนั้นน่ะก็บ่เอา
อ๋อถามว่าผู้บ่าวอันคนนี้ได้จ้ะคนที่สิมาหาออกพรรษานี่ได้จ้ะ
ก็อันคือดูใจกันไปจัก อื้อ วิดออกพรรษานี่ก็จั่งว่าเพิ่นก็สิมาขอทีหลัง แล้วก็สิคุยกับพ่อแม่
พ่อแม่ฮู้เลย
ยัง พ่อแม่ยังบ่ได้ลม
อืม หวานขนาดน้องแอนนาอีกเนาะหลังจากที่อ้ายแสวง กลับเมื่อก็มีหนุ่ม คนใหม่มาอีกโบ้โธ่มีของดีอย่างเด้น้องแอนนานี่แบ่งปันกันนะกัว
ก็บ่มีดอก
<laughs> บ้าบ่เชื่อนะบ่มีนี่ เนาะตัวได้นี่
ก็เพิ่นมาหาเอง
ฮะ
เพิ่นเพิ่นก็มาหาตามเพิ่นหาตามเลาะหาผู้สาวซื่อ
เพิ่นว่าหยังก็
มาหาเลาะเบิ่งผู้สาว
มาหาเลาะเบิ่งผู้สาว
โดย
เพิ่นเว้านะ
โดยเพิ่นก็นั่งอยู่หั้นแหละเพิ่นน่ะคุยโทรศัพท์
เออ เออมาหาเลาะเบิ่งผู้สาวมันก็หลายโพดแล้วผู้สาวอะ ซ้อนขึ้นคือหน่อไม้
เพิ่นคือว่ามาหาอัน ลูกตาคำไพเพิ่นว่า
อืม ก็ยินดีนำน้องแอนนานะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่ได้เศร้าบ่ได้เหงาแล้วเพิ่นนี่เนาะมีผู้ใหม่เข้ามาตลอด
โดย
<laughs> โอ้โธ่เพิ่นเปิดเพลงมันสิบ่เข้าบ่น้องแอนนานี่เยอะๆๆอยู่ น้องแอนนานี่ก็สิท่าเพิ่นได้อยู่บ่ล่ะสิถามออกพรรษานี่
ถ้าได้พอได้คุยกันไปก่อนเลยสินะแล้วจั่งได้
เออยันว่า ยันว่าเพิ่นออกพรรษายันว่ามันหึงยันว่ามีผู้บ่าวมาอั่น โทรมาคุยนำอีกเนาะ ยันว่าท่าเพิ่นบ่ได้
ก็ต้องคุยกันไปโดนมันก็จึงว่าฮอดออกพรรษาก็ได้เฮิงกันแบบคือบ่คือสบายแสวงซี้นะ
อืม
แล้วคือแสวงเห็นมื้อเดียวก็ตกลงมักกันเลยซี้นะ
<laughs> เห็นมื้อเดียวก็มักแล้วบ่จ้ะนะ
แต่นั้นเพิ่นก็ตกลงเพิ่นก็มักเห็นมื้อเดียวนี่ก็มักเลยตั้งแต่แบบกลางคืนเพิ่นมักเราตั้งแต่กลางคืน
อื ม น้องแอนนานี่สุดยอดพี่น้อง เห็นมื้อเดียวเพิ่นก็มักโลดเพิ่นว่า เบิ่งทางซ้ายก็งามเบิ่งทางขวาก็งามบ่นะจังคิดมักนะ
อ่าแต่กี้เพิ่นก็ตกลงเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิมักเพิ่นมาขอ
ฮะ เออ
ไปก็ว่าตกลงซั่นก็อันว่าไผสิบ่ว่าว่าอันนั้นเนาะ
อ่า
เขาก็เลยตอบว่าอืมถ้าว่าอันรับครอบครัวเขาได้ก็ว่าอืม ก็เอาซี้นะ
อ่า อ่า จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ยน้องแอนนาเพิ่นนะมักคนง่ายเนาะ หนุ่มบ้านโคกนี่เว้ยเพิ่นบ่ได้มักเลยหนุ่มบ้านโคกนี่เพิ่นเพิ่นจะ มันเพิ่นจะเป็นลูกสะใภ้ไทย <laughs> เออ เบิ่งใจกันไปก่อนคือเจ้าว่าเนี่ยน้องแอนนาเอ้ย
โดยเพราะว่าเพิ่นบ่มีดอกไปดอกพรรษาก็ เราก็ต้องรู้ใจเพิ่นจั่งซี้นะว่าเพิ่นเป็นจั่งใด
อืม อย่าลืมเด้อออกพรรษาได้ซื้อทองมาฝากน้องเด้อฉันเด้อ บ่เอาหลายดอกแค่ละเอาบาท หนึ่งบาทก็พอฉันเออถ้าเพิ่นมาดินนำ อืม
เราต้องไปซื้อเองเราอยากอยากเพิ่นซื้อมาจะเป็นคำปลอม
เออ
เราต้องไปซื้อร้านร้านเองก็จะรู้ว่าเป็นคำจริง
อ่า
แต่ว่าซื้อมาเนี่ยเป็นคำปลอมแล้วก็แต่จะจืดคนหลอก
เออโอ้น้องแอนนานี่เพิ่นก็ย้านถึกหลอกคือสาวใหญ่ตะกี้เห็นบ่
โดย
ซื้อมาแล้วว่าคำแท้แม่นคำปลอมเอาคำหยังก็ คำปลอมก็ใส่แล้วแล้ว
บ่อยากใช้อายเขา
เออให้มันกัดคอบ่
โดย
<laughs> เอาเนาะคำปลอมก็น้ำใจเพิ่นเนาะ น้ำใจเพิ่นอยากให้ส่ำใดก็ใส่แล้วแล้ว
ใครจะซื้อเองซื้อเองเขาบ่เบิ่งเองว่ามันเป็นคำปลอมหรือคำจริงจั่งซี้นะ
เออ
ไปขายอยู่ร้านเขาเขาก็สิบ่เอาเพราะเป็นคำปลอมซี้นะ
อืม อืม <laughs> จะนึ่งข้าวฉันบอกกายมากินเค้กนึ่งข้าว
แม่นเขา
กับพวกกินเต
โดย
ดุได้น้องแอนนานี่ ยามเฮ็ดออกก็ไปหาเฮ็ดยามหน่อไม้ก็ไปหาหน่อไม้ ยามไปไต่เขียดก็ไปไต่เขียด
โดย <laughs>
เห็นว่าเพิ่นแต่งตัวงามๆสิก็เฮ้อให้เลือกไปให้ไปนาไปป่าไปโคกนี่ถนัดได้นี่
โดย
ถ้าไผได้ไปไปเป็นลูกสะใภ้นี่ถือว่าสุดยอดเลย
โดย
<laughs> แม่นบ่
โดย
บ่อย่าว่าข่อยย่องให้ชื่อบ่ เสียงเพลงเขาเนาะ ได้ยินเสียงเพลงสิก็ไปขึ้นจากเต้นจากฟ้อนบ่น้องแอนนาฮะ
บ่อยากบ่ได้อยากคิดอยาก
เออ
บ่ได้คิดอยากพ้อ
เอาวังนาแล้งนั่นคือไปหาอันว่าเต้นดีแท้
ไปเต้นบ่ บ่คืออยากเต้น <laughs>
อืม คือว่าลุงจันทร์สิพาไปกินหมูกระทะฉันบ่
เพิ่นว่าเพิ่นฝากเงินมาไปกินหมูกระทะ
ผู้บ่าวอันที่มาหาเจ้านะ
โดย
อ๋อโธ่ ฝากมาเลี้ยงผู้สาวติ
โดย
มื้อใดนะ
เพิ่นว่าพาเบิ่งตอนแลงนี่แหละเพิ่นซื้อผักมาให้ไปกิน
อืม สมว่าหนุ่มไทยใจเกินร้อยอีหลีเนาะ
โดย
เพิ่นย้านผู้สาวเพิ่น ขาดวิตามินบ่ไปหาหน่อไม้หาเห็ดเนาะ เพิ่นก็เลยอยากเลี้ยงหมูกระทะ
โดย
<laughs> กินเพื่อนี่เด้อ
โดย
คักแลน้องแอนนานี่ จังซี่เด้เนาะพี่น้องน้องแอนนาเพิ่นก็เว้าบ่ค่อยเก่งปานใดเพิ่นก็มีแต่ยิ้มกับหัวเนาะ อืมอายอยู่บ่น้องแอนนาเข้ากล้อง
ก็ตอนเขาตะบิดนี่ก็อาย
ตอนนี้เด้จ้ะ
บัดถ่ายคือไปแล้วก็บ่อายซี้
เคยเบิ่งตัวเองอยู่บ่แน่แบบว่าไทยอันทาง YouTube มาถ่ายถ่ายแล้วก็เจ้าเข้าไปเบิ่งช่องเพิ่นอยู่บ่
ก็เข้าไป
อืมได้เห็นตัวเองอยู่ในอันว่าใน ในในโทรศัพท์เป็นอะไรงามอยู่บ่
ก็งามอยู่
ตัวเองอันไหน
โดย
<laughs> แม่นควบเจ้าอยู่อันนี้บ่เถียง <laughs> เออแต่ว่าเจ้าอ่านหนังสือเป็นอยู่บ่เลย
อยากอ่านได้นำโต
อ่านคอมเมนต์ได้อ่านอยู่บ่
บ่ได้อ่านก็บางเทื่อก็เอื้อยเข้าไปเบิ่งแล้วเอื้อยก็อ่าน
อ่านเบิ่งนี่เด้อบัดนี้
โดย
แต่ว่าหนุ่มไทยไปอันว่า จองเซลไปจัก
โดย
<laughs> อ่านออกอยู่บ่ภาษาไทย
อ่านภาษาไทยก็อ่านได้นำคำคือกัน
อืม
บางเทื่อก็อ่านบ่ได้ปานใด
ในช่องเอื้อยได้เจ้าเขาไปเบิ่งอยู่บ่
ก็เข้าไปเบิ่งอยู่
เออ เห็นว่าจะว่าหาช่องเอื้อยบ่เห็น
ก็เห็น
ชื่อว่าไหนแหละ
เอื้อยชวนเราพิมพ์เข้าไปเบิ่ง
อืม จากการ ฝากผู้บ่าว เอฟ ซี ฝากอันฝากช่องให้เอื้อยเอื้อยแน่เลย <laughs> ฝากเป็นอยู่บ่เลย เออเอฟ
บ่เคยฝาก
ซีน้องแอนนาสิ ฝากช่องสาววางใจในเด้อแล้วเป็นกำลังใจเพิ่นแน่ ฝากเป็นอยู่บ่
บ่เคยฝาก
<laughs> อ้าว เอฟ ซี เจ้าหลายเนาะ ว่าจากน้องแอนนาเพื่อนพี่น้องเลยเนาะก็ มาดิดน้ำน้องแอนนากับมีแต่ยิ้มกับหัวกับพอคลายเครียดแน่เนาะเพิ่น <laughs> ก็สว่างสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเพื่อนพี่น้องถ้าสว่างว่าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยนะพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะก็ บ่มีอย่างไรหรอกพี่น้องเอ้ยสว่างมาทายน้องแอนนาก็บ่ได้มีสาระสาระคือ คืออันในมิ่นเนาะบางมิ่นก็ว่าบ่มีสาระเออก็สว่างก็ยอมรับว่าบ่มีสาระเนาะก็ ก็บ่เป็นหยังเนาะ มันก็แม่นความเพิ่นเนาะ สว่างก็บ่ได้เรียนสูงเนาะจบแค่ปสามปสี่เนาะสิไปหาทายแบบมีสาระสาระอิหยังก็ บ่คือสิบ่ได้คือหมู่พี่น้องเอ้ยก็ถ่ายแบบ แบบ มั่วซั่วไปซั่นซะ <laughs> ก็ถ่ายมั่วไปเลยเนาะสิหาสาระอิหยังก็ ก็บ่ค่อยมีดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ บางคลิปก็มีแน่บางคลิปก็บ่มีเนาะ
โดย
ก็อย่าว่ากันเด้อเนาะยันว่า ก็สาระก็มีหลายช่องหลายคลิปอยู่พี่น้อง ถ้าผู้ใดเพิ่นมัก ช่องสว่างก็สิมีหรือบ่มีเพิ่นก็เบิ่งเนาะ ก็บ่ว่าเพิ่นเนาะ ผู้ใดเพิ่นมักเพิ่นก็เบิ่งผู้ใดเพิ่นบ่มักเพิ่นก็เลื่อนผ่านเนาะ แต่เฮากินข้าวกินน้ำก็ยังกินบ่คือกันยังมักบ่คือกันเนาะน้องแอนนามักผู้หนึ่งมักจางผู้หนึ่งมักเค็มก็มี
โดย
ผู้หนึ่ง <laughs> ก็บ่ว่ากันไปป้าปนกันไปเนาะ บ่หลายใจห่างเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สว่างสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะกับพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสบายดีน้องแอนนา